สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ดินแดนที่แบบงามเหนือจินตนาการ แสงสีทองตลอดเวลา ความสุขเต็มไปหมด เอ่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสวรรค์ชั้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ นั่นคือ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ดาวดึงส์หรือชื่อในภาษาบาลีคือ ตาวัตติงสา นี่เป็นอะไรที่ อืม น่าศึกษามากนะคะ ทั้งในแง่ความเชื่อเรื่องภพภูมิ แล้วก็เรื่องคติธรรมที่แฝงอยู่ด้วย
ครับผม แล้วถ้าตามข้อมูลเนี่ย สวรรค์ชั้นนี้อยู่ตรงไหนของจักรวาลครับ
ค่ะ ตามจักรวาลวิทยาในพุทธศาสนานะคะ ดาวดึงส์เนี่ยถือเป็นสวรรค์ชั้นที่สองค่ะ ในกลุ่มที่เรียกว่ากามภูมิ หรือชกามพจรภูมิ
ชั้นที่สอง แสดงว่ามีชั้นอื่นอีก
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด หก ชั้น ดาวดึงส์นี่จะอยู่สูงกว่าชั้นแรกคือ จาตุมหาราชิกาค่ะ เขาว่ากันว่าอยู่สูงจากโลกมนุษย์ขึ้นไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร
โหสูงมากเลยนะครับ แล้วตำแหน่งที่ตั้งนี่คือ
ตั้งอยู่บนยอดของเขาพระสุเมรุเลยค่ะ ซึ่งตามความเชื่อ เขาพระสุเมรุก็เปรียบเหมือนแกนกลางหรือว่าศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ
อ๋อ บนยอดเขาพระสุเมรุเลย สุดยอดจริง ๆ แล้วชื่อดาวดึงส์หรือตาวติงสาที่เมื่อกี้บอกมา มีความหมายเฉพาะไหมครับ
มีค่ะ ชัดเจนเลย ตาวติงสาในภาษาบาลี แปลตรงตัวได้ว่า ที่อยู่ของเทพ สามสิบสาม องค์ค่ะ
สามสิบสาม องค์
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่บอกถึงที่มาของสวรรค์ชั้นนี้ ว่าไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีเรื่องราวความเป็นมา มีผู้สร้างบุญกลุ่มหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิด
อ่า น่าสนใจตรงนี้มากครับ เรื่องที่มาเนี่ย แต่ก่อนจะไปตรงนั้นอยากให้ช่วยอธิบายบรรยากาศโดยรวมก่อนได้ไหมครับ ข้อมูลที่ได้มานี่บรรยายไว้สวยงามมากเลย ทั้งแสงที่ไม่เคยดับ พื้นเป็นแก้วเป็นทอง
ค่ะ ภาพรวมคือเป็นดินแดนแห่ง เรียกว่าความสว่างก็ได้ค่ะ คือสว่างตลอดเวลาจริงๆ ไม่มีความมืดเลย ไม่ใช่แสงอาทิตย์นะคะ แต่เป็นแสงสว่างจากรัศมีบุญของเหล่าเทพ จากทิพยวิมาน จากรัตนชาติต่าง
พื้นนี้ไม่ใช่ดินเหรอครับ
ๆ ไม่ใช่ดินแบบโลกเราค่ะ แต่เป็นพื้นราบเรียบที่ปูลาดด้วยรัตนชาติหลากหลายชนิด ส่องแสงระยิบระยับตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงดนตรีทิพย์บรรเลงเคล้าคลออยู่เสมอ
เสียงดนตรีทิพย์
ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิงนะคะ เสียงดนตรีที่ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของความสุข ความดีงาม ความปีติในใจของเหล่าเทพมากกว่า มันคือบรรยากาศของความสุขล้วนๆค่ะ ความสงบ ความสว่าง ปราศจากความทุกข์ ความกังวล หรือความเสื่อมโทรมใดๆเลย
ฟังดูเหมือนเป็นเอ่อผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของความดีเลยนะครับ ทีนี้กลับมาที่จุดสำคัญเรื่องที่มากับผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ ท้าวสักกะเทวราช หรือที่เราคุ้นกันว่าพระอินทร์ ข้อมูลบอกว่าท่านไม่ได้เป็นเทพมาแต่กำเนิด อันนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแก่นเลย พระอินทร์องค์ปัจจุบันหรือท้าวสักกะเทวราชเนี่ยนะคะ เดิมท่านเป็นมนุษย์ค่ะ เป็นคนธรรมดา ชื่อว่ามัคคมานพ
มัคคมานพ
ค่ะ ท่านเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านพราหมณ์แห่งหนึ่ง แล้วท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ มาก ๆ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ก็เลยชักชวนเพื่อนๆอีก สามสิบสอง คนมาร่วมกันทำความดีค่ะ
ทำความดีแบบไหนอะครับ ถึงขั้นแบบสร้างสวรรค์ได้เลย
เป็นความดีที่เน้นประโยชน์สาธารณะจริง ๆ ค่ะ อย่างเช่น ช่วยกันสร้างศาลาพักร้อนริมทาง ทำถนนหนทางที่มันขรุขระ ให้มันเรียบ ให้คนสัญจรสะดวก ขุดสระน้ำ ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือเน้นทำเพื่อคนอื่นจริง
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญที่สุดคือ ท่านกับเพื่อนๆทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้หวังชื่อเสียงลาภยศอะไรเลยทำเพราะอยากให้คนอื่นสบาย อยากให้คนอื่นมีความสุขจริง
ๆ การทำด้วยใจบริสุทธิ์นี้เอง
ๆ ค่ะ คือหัวใจเลย แล้วพอท่านมัคคมานพกับสหายทั้ง สามสิบสอง คน สิ้นอายุขัยไป ด้วยผลบุญอันมหาศาลที่ร่วมกันทำอย่างเต็มที่ด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็ส่งให้ให้ทั้งหมดได้ไปบังเกิดใหม่ในภพภูมิที่สูงขึ้น ก็คือสวรรค์ชั้นที่สองหรือดาวดึงส์นี่เอง
ทั้ง สามสิบสาม คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยท่านมัคคมานพซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำบุญ ก็ได้เป็นจอมเทพ ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ มีพระนามใหม่ว่าท้าวสักกะเทวราช ส่วนสหายอีก สามสิบสอง ท่าน ก็ได้เป็นเทพผู้ใหญ่อยู่รายรอบ รวมกันก็เป็น สามสิบสาม องค์ ตามชื่อตาวติงสาพอดีเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห นี่เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลยนะครับว่าสถานะที่สูงส่งแม้แต่ในสวรรค์ ก็มาจากบุญกุศลจากการกระทำความดีจริงๆ ไม่ใช่เรื่องชาติกำเนิด แล้วบทบาทของพระอินทร์ในฐานะจอมเทพนี่เป็นยังไงครับ ท่านมีอำนาจมาก แต่ข้อมูลบอกว่าท่านไม่ลุ่มหลง
ถูกต้องค่ะ แม้ท่านจะเป็นประมุขแห่งดาวดวง มีทิพยสมบัติ มีฤทธิ์อำนาจมากมาย แต่ท้าวสักกะกลับไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งเหล่านั้นเลย ท่านมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก แล้วก็
ชอบฟังธรรม
ใช่ค่ะ มักจะหาโอกาสฟังธรรมอยู่เสมอ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการปกป้องคุ้มครองคุณธรรมความดีทั้งในหมู่เทพด้วยกัน แล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือมนุษย์โลกที่เดือดร้อน หรือผู้ที่ตั้งมั่นในคุณธรรมด้วยค่ะ
เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ธรรมะเลยนะครับ
แล้วอย่างอาวุธวัชระหรือสายฟ้า กับช้างทรงเอราวัณที่เราคุ้นๆกัน มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรแฝงอยู่ไหมคะ มีค่ะ อย่างวัชระหรือวชิราวุธเนี่ย จริงๆ แล้วไม่ได้เน้นใช้เพื่อทำลายล้างนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของธรรมะและปัญญาที่มีพลัง สามารถกำจัดความมืดบอดทางปัญญาหรืออวิชชาได้ เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงไปแล้วเกิดความสว่าง บางครั้งก็ใช้เพื่อเตือนสติให้ระลึกถึงผลกรรม
อ๋อ ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อปัญญาและเตือนสติ
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนช้างเอราวัณช้างเผือกที่เป็นพาหนะเนี่ย ตามตำราส่วนใหญ่จะบอกว่ามีสามเสียน แต่บางทีก็บอกว่าย่อมาจาก สามสิบสาม เสียนตามจำนวนเทพนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดที่วิจิตรมาก เช่น แต่ละเสียนมีงาเจ็ดกิ่ง แต่ละกิ่งมีสระบัว แต่ละสระมีดอกบัวนับไม่ถ้วนอะไรแบบนี้
ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนถึงบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลของพระอินทร์ที่สั่งสมมา แล้วก็เป็นพาหนะที่นำท่านไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ค้ำจุนพระศาสนา สะท้อนบทบาทของผู้ปกครองที่เปี่ยมด้วยเมตตาและบารมีจริง ๆ ค่ะ
การตีความเชิงสัญลักษณ์เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ แสดงว่าถึงจะเป็นเทพ มีอำนาจ แต่หัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่ธรรมะ ปัญญา เมตตา ทีนี้เราลองเข้าไปสำรวจในนครหลวงของดาวดึงส์กันบ้างครับ นครเวชยันต์ข้อมูลบรรยายความงามไว้แบบอลังการมาก
ค่ะ นครเวชยันต์ก็เปรียบเหมือนเมืองหลวงนะคะ อยู่ตรงใจกลางยอดเขาพระสุเมรุเลย ความงามนี่คือเหนือจินตนาการมนุษย์จริง ๆ ค่ะ ถนนหนทางต่างๆ เนี่ย ปูลาดด้วยรัตนชาติเจ็ดอย่าง ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันผกทองคำเงิน แก้วมณี มุกดา มรกตไพฑูรย์ประพานอะไรพวกเนี้ยค่ะ ส่องแสงระยิบระยับไปหมด
แล้วพวกอาคารบ้านเรือนหรือวิมานของเทพนี่แหละครับ
ก็สร้างจากแก้วจากทองคำเช่นกันค่ะ สว่างไสวัยสวยงาม คือไม่ต้องอาศัยแสงจากภายนอกเลย ตัววิมานเองก็มีแสงสว่างในตัวเอง
แล้วสภาพแวดล้อมอื่นๆล่ะครับ มีอะไรเด่นๆอีกไหม พวกสระน้ำต้นไม้
มีสระโบกขรณีหรือสระน้ำแก้วนับพันๆสระเลยค่ะ น้ำในสระนี้ใสเหมือนแก้วผลึก แล้วก็เต็มไปด้วยดอกบัวทิพย์หลากสีสัน ที่บานสะพรั่งตลอดเวลาส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ
ดอกบัวบานตลอดเวลา
ค่ะ แล้วที่น่าอัศจรรย์อีกอย่างคือ แม้แต่พื้นดินนะคะ เวลาที่เหล่าเทวนาเหยียบย่างลงไปเนี่ย ตรงรอยเท้านั้นก็จะเปล่งแสงอ่อนๆออกมาด้วย เหมือนพื้นดินที่มีชีวิตชีวาตอบสนองต่อบุญฤทธิ์นะคะ
โห ขนาดนั้นเลย แล้วปราสาทที่ประทับขององค์อินล่ะครับ เวชยันตรปราสาทยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เวชยันตรปราสาทนี้ตั้งอยู่ใจกลางนครเลยค่ะ สร้างด้วยทองคำแล้วก็รัตนชาติเจ็ดอย่างเหมือนกัน วิจิตรการตายิ่งกว่าวิมานอื่นๆ บนยอดปราสาทเนี่ยจะมีฉัตรแก้วขนาดใหญ่ ที่เปล่งแสงสว่างเจิดจ้ามากๆ มากๆ ดุจดวงอาทิตย์ทิพย์เลย รัศมีนี้ส่องไปทั่วทั้งดาวดึงส์แล้วยังส่องลงไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาที่อยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ถือเป็นศูนย์กลางอำนาจและบุญบารมีอย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วเป็นศูนย์รวมความงาม ความอลังการจริง ๆ นะครับ แล้ววิถีชีวิตของเทพกับเทพธิดาที่อยู่ในนครนี้ล่ะครับ ต่างจากมนุษย์เรายังไงบ้าง
ต่างกันเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องการเกิด เหล่าเทพและเทพธิดาบุญดาวดึงส์เนี่ย เกิดแบบโอปาติกะค่ะ
โอปาติกะ คือยังไงครับ
คือผุดเกิดขึ้นมาเลยค่ะ โตเต็มวัยทันที ไม่ต้องผ่านการตั้งท้อง ไม่ต้องคลอด ไม่ต้องเติบโตเป็นเด็กเหมือนมนุษย์ เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจบุญที่ทำไว้ล้วนๆ ร่างกายก็เป็นทิพย์ มีรัศมีกายสว่างไสวัย ซึ่งความสว่างก็จะแตกต่างกันไปตามกำลังบุญของแต่ละท่าน
หมายคำว่าไม่มีแก่ ไม่มีเจ็บ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีกระบวนการแก่ชรา ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความทุกข์โศกจากการพลัดพรากแบบที่เราเจอในโลกมนุษย์ จิตใจของท่านจะเปลี่ยนไปด้วยความสุข ความอิ่มเอิบใจที่เรียกว่าปีตินะคะ ท่านจะยินดีในคุณงามความดีทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น ชื่นชมความงามทางจิตใจมากกว่าเรื่องรูปกายภายนอก มีแต่ความสุขความสบาย แต่ว่า
แต่ว่ามีอะไรอีกครับ ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่
แต่ถึงแม้จะมีความสุขสบายพรั่งพร้อมขนาดนั้นนะคะ เหล่าเทพท่านก็ไม่ประมาทค่ะ คือยังมีการระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำมา มีการฟังธรรม มีการปฏิบัติธรรม ด้วยเช่นการภาวนาแผ่เมตตา หรืออุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ในภพภูมิอื่น
อ๋อ ไม่ใช่แค่เสวยสุขอย่างเดียว
ๆ ไม่ใช่แค่เสวยสุข จนลืมคุณค่าทางจิตวิญญาณ ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากว่า สวรรค์ไม่ใช่แค่ที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่ยังเป็นที่ที่ต้องมีการพัฒนาจิตใจต่อไปด้วย
เป็นมุมมองที่น่าคิดนะครับ ไม่ใช่แค่แดนสุขาวดีที่หยุดนิ่งไปเลย นอกจากนครเวชยันต์แล้ว ข้อมูลยังพูดถึงอุทยานทิพย์สี่ทิศรอบๆนครด้วย อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่ละที่พิเศษยังไงบ้าง เหมือนจะมีนัยยะแฝงอยู่ด้วย
ใช่เลยค่ะ อุทยานทั้งสี่ทิศนี่ไม่ใช่แค่สวนสวยๆ ไว้เดินเล่นนะคะ แต่เป็นสถานที่สำคัญสำหรับการเจริญสมาธิ การฟังธรรม แล้วแต่ละแห่งก็สะท้อนแง่มุมทางธรรมที่ต่างกันไปด้วยค่ะ เริ่มจากทิศตะวันออกก่อนเลยนะคะ คือสวนนันทวัน
นันทวัน ชื่อดูรื่นรมนะครับ เน้นความสุข ความสงบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ นันทวันแปลว่าสวนแห่งความเพลิดเพลินยินดี เป็นสวนที่ให้ความรู้สึกเบิกบานรื่นรมใจ มีสระน้ำสวยๆ มีแผ่นศิลาทิพย์ที่งดงาม เป็นที่พักผ่อนแล้วก็เจริญสมาธิ แต่เขาว่ากันว่าความงามที่แท้จริงของสวนนี้มันสะท้อนมาจากความสงบและความปีติในใจของผู้ที่ไปเยือนมากกว่าค่ะ องค์อินเองก็มักจะเสด็จมาที่นี่บ่อยๆ เพื่อระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำเหมือนเป็นการชาร์จพลังใจด้วยความดีอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ ไปต่อที่ทิศใต้ ปารุสกวัน ข้อมูลบอกว่าเป็นป่าไม้ผล
ใช่ค่ะ ปรุสกวัน หรือบางทีก็เรียกพรุสกวัน จะมีไม้ผลทิพย์ โดยเฉพาะมีต้นไม้สำคัญคือต้นปาริฉัตรหรือต้นทองหลาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากการให้ทานค่ะ
อ๋อ เชื่อมโยงกับการให้ทาน
ค่ะ ผลไม้ทิพย์ในสวนนี้จะออกดอกออกผลตลอดเวลา ว่ากันว่าเป็นเพราะอานิสงส์ของทานบารมี มีสระน้ำมีแท่งแก้วมณีสวยงาม ที่นี่จะเป็นที่ที่เหล่าเทพมักจะมาสนทนาธรรมกัน โดยเฉพาะเรื่องคุณค่าและความงามของจิตใจที่รู้จักการให้การแบ่งปันค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วทิศตะวันตกจิตตลดาวันล่ะครับ เกี่ยวกับอะไร
จิตตลดาวันเนี่ยจะเด่นเรื่องเถาวัลย์ทิพย์ค่ะ มีเถาวัลย์หลากสีสันสวยงาม พันเกี่ยวกันไปมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความงามแห่งปัญญา ที่แตกฉาน เชื่อมโยงร้อยเรียงกันเหมือนเครือข่ายเถาวัลย์
ปัญญา
ใช่ค่ะ มีสระน้ำมีแผ่นศิลาแก้วเหมือนกัน ที่นี่จะเหมาะมากสำหรับการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส สอนให้เห็นว่าความงามที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่สงบที่รู้แจ้งด้วยปัญญาค่ะ
และสุดท้าย ทิศเหนือ มิสกวัน สวนป่าผสม
มิสกวันแปลว่าสวนที่ต้นไม้ต่างๆ ขึ้นปะปนกันค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความหลากหลาย และการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล เหมือนระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ทุกอย่างพึ่งพาอาศัยกัน มีสระน้ำมีแผ่นศิลาแก้ว เหมือนเดิม ที่นี่ก็เป็นที่ที่เหล่าเทพมาสนทนาธรรมกัน เพื่อทำความเข้าใจในความสัมพันธ์ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เห็นคุณค่าของสรรพสิ่งในภาพรวมค่ะ
สรุปก็คือสวนแต่ละแห่งนี่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับ แต่เหมือนเป็นห้องเรียนธรรมะขนาดใหญ่เลย ใช้ธรรมชาติ ใช้สัญลักษณ์เป็นสื่อการสอน ให้ทั้งความเพลิดเพลิน แล้วก็ขัดเกลาจิตใจไปพร้อมกันสุดยอดจริง ๆ ครับ ทีนี้ขยับไปอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย คือบนยอดสุดของเขาพระสุเมรุ เหนือดาวดึงส์ขึ้นไปอีก ที่ประดิษฐานพระธาตุจุฬามณี
ใช่ค่ะ พระจุฬามณีเจดีย์นี่ถือเป็นศูนย์รวมใจ แล้วก็ศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเหล่าทวยเทพเลยนะคะ เป็นเจดีย์ทองคำค่ะ ส่องแสงสว่างไสวัยอยู่ตลอดเวลา ตั้งอยู่ณจุดสูงสุดของภพภูมิในแถบนั้นเลย
มีความสำคัญยังไงครับเจดีย์นี้แล้วใครเป็นคนสร้างครับ
ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยก็คือ เจดีย์องค์นี้เป็นที่บรรจุสิ่งที่สูงค่ายิ่งค่ะ นั่นคือพระเกศาธาตุหรือพระเมาลี ก็คือมวยผมของเจ้าชายสิทธัตถะ
พระเกศาของพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ ตอนที่พระองค์ตัดสินพระทัยออกผนวด แล้วทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลีออก แล้วก็ทรงอธิษฐานโยนขึ้นไปในอากาศ ตามตำนานเล่าว่าท้าวสักกเทวราชหรือพระอินทร์นี่แหละค่ะ ที่ทรงเอาผอบทองคำมารองรับไว้ แล้วก็อัญเชิญมาสร้างเจดีย์บรรจุประดิษฐานไว้ในญาติเขาพระสุเมรุเหนือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของเหล่าทวยเทพ แล้วก็เป็นเครื่องระลึกถึงการเริ่มต้นแสวงหาหนทางดับทุกข์ของพระพุทธองค์ค่ะ
โอ้โห เชื่อมโยงกับการตัดสินใจครั้งสำคัญของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะครับเนี่ย แล้วความหมายเชิงสัญลักษณ์ของพระธาตุจุฬามณี นอกจากเป็นที่เก็บพระเกศาธาตุแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
เป็นศูนย์รวมใจแห่งศรัทธาอย่างแท้จริงเลยค่ะ เป็นเครื่องเตือนใจให้เหล่าเทพ แล้วก็รวมถึงพวกเราชาวพุทธที่ระลึกถึงเนี่ยไม่ลืมเลือนพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสละความสุขส่วนพระองค์บำเพ็ญเพียรอย่างหนักเพื่อค้นพบหนทางพ้นทุกข์มาโปรดสรรพสัตว์แล้วก็ยังเปรียบเหมือนเป็นแสงสว่างแห่งธรรมะที่ส่องนำทางให้กับทุกภพภูมิด้วยค่ะ การที่เราสวดมนต์ระลึกถึงพระจุฬามณีก็เหมือนการเชื่อมโยงจิตใจของเราไปยังแสงสว่างแห่งปัญญาและคุณธรรมนั้น
ทั้งหมดเนี้ยทำให้เห็นภาพชัดเจนมากครับว่า แม้แต่บนสวรรค์ที่เต็มไปด้วยความสุขสบายอย่างดาวดึงส์เนี่ย ก็ยังให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม การระลึกถึงคุณธรรมความดีอย่างมาก แล้วในชีวิตประจำวันของเหล่าเทพนี่ มีการเรียนรู้หรือปฏิบัติธรรมกันแบบไหนบ้างครับ
มีหลายรูปแบบเลยค่ะ อย่างเหตุการณ์สำคัญมาก ๆ ครั้งหนึ่งก็คือการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา
พระพุทธเจ้าเสด็จไปเองเลย
ใช่ค่ะ คือพระนางสิริมหามายาพุทธมารดาเนี่ย พอสิ้นพระชนม์แล้ว ท่านไปบังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต แต่พอพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมโปรด ท่านก็เสด็จลงมาฟังธรรมที่ดาวดึงส์นี่ค่ะ การแสดงธรรมครั้งนั้นนอกจากจะโปรดพุทธมารดาเป็นหลักแล้ว ก็ยังเป็นการสอนเหล่าทวยเทพจำนวนมหาศาล ให้เข้าใจถึงความสุขที่แท้จริง ที่มันเกิดจากปัญญา จากจิตที่สงบไม่ใช่แค่ความสุขจากทิพยสมบัติภายนอก
แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเสด็จไปสอนถึงที่ แล้วตัวพระอินทร์เองล่ะครับ ท่านมีบทบาทในการสอนธรรมะด้วยไหม
มีค่ะท้าวสกกะเองก็ทรงแสดงธรรมให้เหล่าเทพฟังอยู่เสมอ ที่รู้จักกันดีก็เช่น สักกะปัญหาสูตร หรือในข้อมูลที่เราได้มาก็เรียกว่าเทพมหาราชา ซึ่งเนื้อหาก็จะเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาท การเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรม การรักษาศีล การมีเมตตา ว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นบ่อกเกิดของความสุขที่แท้จริงที่ยั่งยืนยิ่งกว่าความสุขทางวัตถุนะคะ
แล้วอย่างเทพที่เกิดใหม่ หรือเทพน้อยๆล่ะครับ มีการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไหม
มีค่ะการเรียนรู้มันเกิดขึ้นในหลายรูปแบบนะคะ แม้แต่การละเล่นหรือกิจกรรมต่างๆ ก็สอดแทรกการสอนคุณธรรมอยู่มีเทพผู้ใหญ่คอยชี้แนะ คอยสอนให้เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรมาจากไหน การให้การแบ่งปันความเมตตาเป็นสิ่งที่ดีงาม หรือแม้งานเฉลิมฉลองสมโภชต่างๆ ที่อาจจะมีการฟ้อนรำดนตรี มันก็ไม่ใช่แค่ความบันเทิงอย่างเดียว แต่เป็นการแสดงความเคารพบูชา เป็นการเฉลิมฉลองคุณงามความดี เป็นการสอนเรื่องการเห็นคุณค่าของธรรมะไปในตัวด้วยค่ะ
บทเรียนสำคัญที่เราน่าจะได้จากการสำรวจเรื่องราวบนดาวดึงส์ครั้งนี้ คืออะไรครับ ถ้าให้สรุป
อืม ดิฉันคิดว่ามันเป็นการตอกย้ำแนวคิดสำคัญที่ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในภพภูมิไหนก็ตาม จะสุขสบายแค่ไหนก็ตาม การพัฒนาจิตใจ การฝึกฝนคุณธรรม การเจริญปัญญาและเมตตาเนี่ยยังคงเป็นสิ่งสำคัญเสมอค่ะ สวรรค์ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางทางจิตวิญญาณนะ แต่มันเป็นอีกสภาวะหนึ่งที่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังคงต้องดำเนินต่อไป ความสุขที่แท้จริงจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งเสพภายนอก แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตใจข้างในมากกว่า
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากครับทำให้ภาพของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เราคุยกันวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพ้อฝันถึงดินแดนสวยๆ หรือแค่ผลตอบแทนของความดีเท่านั้น แต่มันเป็นภาพสะท้อนของระบบคุณค่าที่ให้ความสำคัญกับการกระทำหรือกรรม คุณธรรม ปัญญา และความเมตตาอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเราลองมองดีๆนะคะ คุณสมบัติต่างๆ ที่ทำให้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันงดงาม ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง รัตนชาติ ความร่มรื่นในอุทยาน หรือแม้แต่คุณธรรมของพระอินทร์และเหล่าเทพ จริงๆ แล้วเอ่อมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเราเกินไปนักนะคะ แต่มันคือคุณภาพที่เราสามารถฝึกฝน พัฒนาให้เกิดขึ้นได้ ในใจที่สงบ ในใจที่รู้ตื่น และในใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาของเราทุกคน ในปัจจุบันขณะนี้เองค่ะ
เป็นมุมมองที่เชื่อมโยงกลับมาสู่ตัวเราได้อย่างน่าสนใจมากครับ แล้วก็สำหรับผู้ฟังนะครับที่อาจจะอยากลองนำไปคิดต่อ ลองพิจารณาดูว่า เรื่องราวของภพภูมิสวรรค์อย่างดาวดึงส์ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ต่าง ๆ เหล่านี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผลแห่งกรรม หรือว่าการกระทำในวันนี้มันส่งผลต่ออนาคตของเราได้ยังไงบ้าง หรือสัญลักษณ์อย่างสวนทั้งสี่ วัชระของพระอินทร์ หรือพระธาตุจุฬามณี อาจจะมีความหมายเชิงปรัชญาหรือจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่อีก ที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันในวันนี้ ลองนำไปสำรวจต่อกันดูได้นะครับ